โอเคครับสำหรับใครที่กำลังศึกษาเลนส์ Progressive ของ Rodenstock นะครับหรือว่าเลนส์ Progressive ยี่ห้อต่างๆนะครับแบงค์จะมี feedback มาอย่างนี้ครับคือแบงค์จ่ายให้ลูกค้าไปแล้วลูกค้าลองไปใช้จริง แล้วก็การบอกต่อกันเข้ามาเยอะมากๆเลยครับว่าเลนส์ Rodenstock มีคำนึงที่แบงค์ให้เลยครับว่าคุณภาพครับไม่ว่าจะเป็นการเหลือบ inset ลงมาทำให้มีความสบายตาในการอ่านหนังสือคอมพิวเตอร์ครับขับรถหรือว่ามีมุมมองที่ค่อนข้างกว้าง และคุณภาพค่อนข้างนุ่มนวลในการมองนะครับนี่คือเลนส์ของ Progressive Rodenstock ครับ เดี๋ยวแบงค์จะพูดอย่างนี้ก่อนว่ามันจะมีเทคโนโลยีเรียกว่า Big Norm ครับหรือว่า B จุด I จุด G จุดครับแล้วก็ Norm นะครับมันคืออะไรมันคือการที่เอาสถิติของสายตานั้นๆ หรือกระบอกตาของคนที่มีสายตาสั้น สองร้อย สายตายาว สามร้อย เขาเอามานั่งวิเคราะห์ แล้วก็ทำเป็นสูตรขึ้นมาครับเรียกว่า Big Norm นั่นเองครับเขาคำนวณมาให้หมดแล้วทำให้เวลาเราเหลือบลง เหลือบขึ้น เหลือบซ้าย เหลือบขวาจะมีความสบายตาและ smooth นั่นเองครับเพราะว่าทาง Big Norm เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เรามอง progressive ได้สบายตาขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้แบงค์จะมาอธิบายเจาะลึกเข้าใจง่ายสำหรับ progressive ของเลนส์ Rodenstock แบ่งออกเป็นสี่ layer ครับหรือว่า สี่ ชั้นนั่นเอง ชั้นแรกครับคือชั้น progressive ครับของ Rodenstock ครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เนื้อเลนส์ค่อนข้างเหนียวเนื้อเลนส์เบาครับแล้วก็ตัดแสงสะท้อนได้ค่อนข้างดีครับเน้นในเรื่องของสายตาสั้นและสายตายาวครับใครที่มีสายตาสั้นอยู่และมีสายตายาวเข้ามา อันนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่เริ่มต้นครับตัวที่สองครับที่แบงค์แนะนำนะครับเป็น Progressive Big Norm ครับข้อดีของเขาคืออะไร ข้อดีของเขาคือเขามีเทคโนโลยี all round คือเขาจะมองได้ smooth ขึ้นสำหรับคนที่มีสายตาสั้น สายตายาว และสายตาเอียงครับสายตาเอียงเมื่อไหร่แบงค์จะเน้นเป็น Progressive Big Norm ครับและมีคำว่า Big Norm เมื่อไหร่เขาจะเกลี่ยในเรื่องของความสบายตาให้เราเองครับไม่ว่าจะมองไกลขับรถมองกลางคอมพิวเตอร์หรือมองใกล้ๆเวลาหนังสือหรือมือถือเองครับนี่คือ Progressive Big Norm ครับต่ออันที่สามครับเรียกว่า Multigressive ครับถ้าแบงค์จะแนะนำแบงค์จะแนะนำตัวนี้มากๆเลยครับเพราะว่าตัวนี้จะคือการรวมไม่ว่าจะเป็นสั้นเท่าไหร่สั้นเยอะก็ได้สั้นน้อยก็ได้เอ่อยาวยาวเท่าไหร่ยาวร้อยยาวสองร้อยยาวสามร้อยก็ได้ครับเอียงเอียงเท่าไหร่เอียงเกินสองร้อยตัวนี้บอกเลยว่าเป็น multi ทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะสายตาเท่าไหร่ตัวนี้คุม cover ทั้งหมดเลยครับและมีคำว่า Big Norm ทำให้สายตาเยอะเราก็เกลี่ยได้และที่สำคัญครับสำหรับตัวนี้ multi ก็คือสมมติแบงค์สายตาข้างหนึ่งสี่ร้อยอีกข้างหนึ่งหกร้อยสายตาห่างกันค่อนข้างเยอะเขาจะไปช่วยในเรื่องของการเกลี่ยสายตาทำให้เรามองได้ smooth ขึ้นมองได้สบายตาขึ้นถ้าตัวนี้ถ้าแบงค์แนะนำนะครับสามารถที่จะเลือกกรอบก็คือความโค้งของแว่นตาเท่าไหร่ ความห่างจากตาดำจากถึงกระจกตาเท่าไหร่ แล้วก็เทเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ต้องระบุด้วยแล้วถ้ามาทางร้านเราจะวัดทั้งหมดนะครับ ต้องละเอียดมากๆ เพราะว่าเป็น progressive เฉพาะบุคคลครับ ตัวสุดท้ายครับ Impression ครับ เป็นตัวที่สูงที่สุด แต่ถ้าแบงค์แนะนำจริงๆนะ คนที่ใส่ progressive นะครับ แล้วตัวเดียวจบไม่ต้องแก้ไปแก้มา แบงค์จะแนะนำเป็น Impression ครับ และมีเทคโนโลยีทั้งหมดที่แบงค์พูดมาตั้งแต่ progressive แรกจนถึง progressive ที่ สาม Impression เนี่ย ถ้าแบงค์แนะนำคือตัวเดียวแล้วจบครับ เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีทุกรูปแบบเลยครับ ตัวนี้ใส่สบายมากครับ Impression เนี้ยครั้งเดียวใช้ได้ ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปี บางคนไม่ต้องตัดแล้วครับ เราสามารถเลือกได้หมดเลยคือมันเป็นเลนส์เฉพาะทางที่เราเลือกตามใจเราได้นั่นเองครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีเทคโนโลยีไอคอนค่อนข้างเยอะครับ ทั้งหน้าเนี่ย ได้เกือบหมดเลยครับตัว Impression สำหรับใครที่อยากรู้เกี่ยวกับในเรื่องของเลนส์ซิงเกิลของ Rodenstock แบงก์ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าใครอยากรู้เกี่ยวกับในเรื่องของตัวเลนส์ Progressive รุ่นไหน ยี่ห้อไหน คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวแบงค์จะมาแชร์ให้ฟังนะครับ แล้วก็เข้ามาปรึกษา โอ ดี ของที่ร้านได้นะครับ โอ ดี คือคุณหมอสายตานั่นเองครับ ทุกเคสทุกคนเราจะวัดจากคุณหมอสายตาเท่านั้นครับ โอเคครับสำหรับวันนี้แบงค์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ